คงจะไม่เข้าใจสินะ
ดูการ์ตูนฟรี ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ที่ anime i dot com
แต่ว่า ฉันได้เห็นมันด้วยตาของตัวเองมาแล้ว เพื่อจะให้เกิดปาฏิหาริย์แบบนั้นอีกครั้ง ฉันขอเดิมพันด้วยทุกๆอย่าง
นี่ ยังไงเราก็ยกโทษให้เจ้าคาสกิไม่ได้
เครียดไปไหม
อ๋อ หืม อ๋อ
อืมน่าย่นกว่าข้าวเกรียบย่างขึ้นชื่อของอาซากุสะซะอีกนะเนี่ยรู้ตัวบ้างไหม
อ๋อ
เฮ้ยปล่อยแล้วโล่งๆอ่ะอืม หืม
เหรอ
อ่ะมา
อ๋อ
นวดหน่อยจะได้ผ่อนคลายไง
อ๋อ ไงไอ้ นี่ทำอะไรของนายเนี่ย
<laughs> ฉันล้างมือเรียบร้อยแล้วล่ะนะ ฮะ โรโน่ วันนี้นายมาทำอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
อ๋อ
อืม ต้องเล่นให้สนุกสิ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็น่าสินะ ขอบใจมากนะไฮเม่
อืม
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i dot com ของเรานะครับผมการ์ดไฟท์แวนการ์ด จี เรื่องนี้นะครับผมหรือตอนตอนนี้นะครับผมก็มาแล้วนะฮะแต่เป็นข้ามตอนเป็นตอนที่ สี่สิบสี่ นะครับผมไม่ใช่ สี่สิบสาม นะฮะก็ รอดูย้อนหลังวันที่ ยี่สิบสอง อย่างที่ผมบอกแล้วกันนะครับผมแต่สมมติได้วันที่ ยี่สิบสอง เกิดอุบัติเหตุอีกก็อดแดกไปนะฮะตอนหนึ่งโอเคงั้นกลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม โอ พี และ อี ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้มีนะครับผมส่วนนะฮะคลิปคลิปนี้การ์ดไฟท์แวนการ์ดภาคนี้ตอนนี้นะครับผมจะอัพจะปล่อยให้อัพได้วันที่เจ็ดนะครับผมใครที่จะโหลดไปอัพเองนะครับผมก็ต้องรอวันที่เจ็ดเนาะก็ขอขอบคุณครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i com ของเรานะฮะการ์ดไฟท์แวนการ์ดจีเรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทาง
สิ้นสุดการรอคอย การแข่งขันนัดพิเศษในคู่ที่สามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
deck นะครับผม ก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
จากสาขาแซงทูรีไฟเตอร์ดาวรุ่งพุ่งแรง ผู้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมดีไมซ์ได้ด้วยความพยายามที่สูงกว่าใครๆ นักสู้อสุคาวะไทโย
โอ้
โอ้โห
กดดันน่าดูเลยนะครับคุณไทโยไม่กดดันหรอก เพราะเสียงเชียร์ของทุกคนมันเป็นกำลังใจให้ฉันนะ
สุดยอดเลยครับคุณไทโย
เอาศักดิ์ศรีของสาขาเป็นเดิมพันแล้วชนะเจ้าหน้าให้ได้นะครับ อืม ฉันขอสาบานกับกำไลนี่
คู่ต่อสู้คือทีมทริทรี นักสู้ชินโดโครโน
ไม่เอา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  อ้อยเฮ้ยเจ็บนะ อ๋อ อ๋อ turn ที่สี่สิบสี่โครโนปะทะไทโย
ไท
ไทโยสู้เขา
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับ
อ๋อ
นักสู้สุขาวะจะสามารถแก้แค้นให้นักสู้ฮาชิมารินและนักสู้ชินโนโนเมะโชมะได้หรือไม่ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ
ต้องชนะต้องชนะต้องชนะ
ต้องชนะ
ทีมดีไมซ์เขาหลังชนฝาแล้วนี่ครับนี่เป็นความหวังสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยพวกเราเองก็ไม่ยอมแล้วนะให้เจ้าพวกนั้นได้เห็นพลังของดราก้อนเอ็มพายหน่อย เลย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  นักสู้สุขาวะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนักสู้ชินโดเริ่มทีหลังต่อไปเป็นการเลือก field ต่อสู้ครับ
สนามฝึกซ้อมของ United Sanctuary field ที่คุณใช้สอนผมเล่นแวนการ์ด เอาเป็นที่นี่ดีไหมล่ะครับ
อ๋อไม่มีปัญหา
Stand up
แวนการ์ด
ไรเป็นอัศวินแห่งเงาอรุณรุ่งคิมาคุส
เมเซอร์เกียร์ดราก้อน ไร โจมตี
ไร อัศวินแสงอุษาอีอาโก โจมตี
สโมเกียร์ดราก้อน ไร โจมตีใส่แวนการ์ด
จนถึงตรงนี้ยังดูเชิงกันอยู่สินะ
ห้ามประมาทเชียวล่ะโรโน
จงปรากฏขึ้น พลังใหม่ที่สถิตอยู่ในร่างนี้ ไร อัศวินแห่งแสงอรุณ ฟูลควิน จากนั้น call ให้ฟูลควินโจมตีใส่แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
Twin Drive Critical Trigger
<laughs> ยังเล่นเหมือนกับคราวก่อนที่สู้กันเลยนะ
แต่ว่า
ฮะ
ผลลัพธ์มันไม่เหมือนแน่ครับ
จงนำทางสู่อนาคต และจงเบิกทางสู่โลกไร โรลเลอร์เจ็ตดราก้อน Stride Generation มังกรกาลอวกาศ Epoch Maker Dragon Stride skill ของโครโนเจ็ตดราก้อน ส่งยาโก้ไปใต้กองการ์ด Call Glimmer Blade Dragon skill ทำงาน ส่งยาโก้ไปใต้กองการ์ด เยี่ยม เหรอ
Retire unit สองใบเหมือนกับคราวก่อน ยังไม่หลุดไปจากที่คาด ไม่มีปัญหาเลย
ให้กลิมเมอร์เบรด โจมตีใส่แวนการ์ด Epoch Maker Dragon โจมตี แสงสว่างแห่งห้วงมิติจงสถิตที่ดาบนี้ดาบคู่ผ่ามิติ
Perfect Guard Stride Generation อัศวินทองคำนักล่าผู้รวดเร็วแคมเบล Stride skill เปิดดูการ์ดสี่ใบและเลือกมาหนึ่งใบ Call โจมตีใส่ vanguard skill ของแคมเบลทำงาน call อัศวินลูกศรระยะไกลซัฟเฟอร์ จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุยโจมตี skill ทำงาน call สเลมี่
ป้องกัน
นักสู้อสุขวะเลือกใช้ skill ได้อย่างคุ้มค่าจริง ๆ ครับ ไม่เพียงแค่ call พวกพ้องลงมา เพราะสไลมี่นั้นเป็น unit ที่มี skill เรียกพวกออกมาป้องกันจากแถวหลังได้ เป็นแนวป้องกันสุดแข็งแกร่ง
นี่แหละพลังของโกลพาราดินล่ะ คุณไทโยสุดยอดไปเลยอ่ะ
ฮะ
ใช้ลูกไม้เดิมๆไม่ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่แพ้คราวนั้นผมก็ไปฝึกซ้อมเพิ่มมาอีกไม่รู้เท่าไหร่ ทั้งหมดก็เพื่อเอาชนะคุณโครโน เพื่อลบข้อครหาให้สาขาแซงทูรี ตอนที่ยังอ่อนแอ ผมต้องอยู่ตัวคนเดียว แต่ความแข็งแกร่งมันก็ได้พาสิ่งอื่นๆมาให้ผม ตอนนี้ผมมีเพื่อนแล้วครับ
แล้วนาย สนุกหรือเปล่า
ไอ้สนุกที่ว่ามันคืออะไร นี่ turn ของคุณโครโนแล้วนะ
ฮะ
จะมาไม้ไหนก็เชิญผมจะป้องกันให้ดูเอง
งั้นฉันขอพิสูจน์หน่อย ด้วย unit ที่เคยเอาชนะนาย Strike Generation สัตว์ร้ายกาลอวกาศ Upheaval Pegasus skill ทำงานส่ง rear guard ทั้งหมด ไปอยู่ใต้กองการ์ด แล้วขอจากกองการ์ดมาให้เท่าจำนวนเดิม
เท่านี้เกมรับที่เตรียมไว้ก็เละหมดแล้ว
ไม่ละไม่แน่หรอก
เอ๊ะ
ทะลวงเข้าไปเลย Upheaval Pegasus ปีกคู่พิฆาต Triple Drive Critical Trigger
ห้า damage แล้ว
ทางนั้นเข้าตาจนแล้ว เมื่อคราวก่อน อัพฮีวาลเพกาซัส เปลี่ยน rear guard ของผมทั้งหมด ผลก็คือผมแพ้โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่า คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม
ว่าไงนะ
Strike Generation มังกรทองคำ Spear Cross Dragon skill ของ Spear Cross ดูการ์ดห้าใบจากกอง แล้ว Superior Call ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน Generation Zone skill ของกิกันติกริงเกอร์ เมื่อมี unit ฝ่ายเดียวกันลงสู่สนามจากกองเอากิกันติกกลับเข้ากอง สลับกองแล้ว draw หนึ่งใบ จากนั้น rear guard ที่ลงสู่สนามได้พลัง ห้าพัน ใช้ skill เดิมซ้ำอีกครั้ง
เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
แค่โดนสลับ rear guard ในสนามไม่ทำให้หวั่นไหวได้เลยสินะ
มีพลังที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอย่างนั้นสินะเนี่ย
ต่อไป Strike skill ของกูกวิน ดูการ์ดสี่ใบจากกอง แล้ว Superior Call ลงมาหนึ่งใบ จากนั้น call สเลมี่
นักสู้สุขวะเอาประกาศเหล็กกลับมาได้อีกครั้ง คราวนี้แกร่งทั้งรุกและรับเลยครับ
เป็นไปตามที่คำนวณ ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าผมพัฒนาขึ้น ความอ่อนแอก็คือบาป นี่ก็คือกฎเหล็กของสาขาแซงทัวรี่ครับ
ไทโย
โจมตีใส่ vanguard
Perfect Guard เฮ้ย
คุณโครโน ผมจะชนะคุณ มันจะเป็นการพิสูจน์ ว่าแนวคิดของสาขาแซงทูรี่ถูกต้อง
เหลือการ์ดบนมือสองใบ มีอยู่สี่ damage turn นี้คงจะยังไหวอยู่ แต่ว่า turn หน้า เราจะโจมตียังไง
โครโน
อ๋อ
จะก้มหน้ามองพื้นไปทำไม ตอนนี้นายน่ะสู้กับไทโยคุงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหนล่ะการต่อสู้ที่อยากให้เขาได้เห็นน่ะโครโน
อ๋อ โทโกฮะ ชิออน
โครโน
ชินโดคุง
อ๋อ
ไปสู้เขาแน่สู้เขาชนะให้ได้ ลุยเลย ลุยเต็มเต็มไปเลย
ทุกคน
ต้องชนะ
ไฮเม่
สู้เขาให้ได้
นั่นสิ นั่นนะสินะ
แข็งใจอีก
จบกันแค่นี้แหละครับ อีอาโก้ที่มี trigger โจมตี
เรามาทำอะไรที่นี่ ป้องกัน intercept ก็มาเพื่อให้ทโยได้เห็นแวนการ์ดของเราไง
อีอาโก้อีกใบโจมตีใส่แวนการ์ด
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาก้มหน้ามองพื้น
ไม่น่าเชื่อครับนักสู้ชินโดสามารถป้องกันการโจมตีอันเกรี้ยวกราดเอาไว้ได้ครับ
ไม่อยากจะเชื่อโจมตีไปขนาดนั้นแท้
ๆคุณไทโย
ยังไงก็รอดมาได้แล้วนะ
แต่ว่า เธอหน้านี่แหละจุดตัดสิน
โจมตีไม่สำเร็จ บนมือมีการ์ดเจ็ดใบ มีสี่ damage มีแนวรับแข็งแกร่ง เทียบกับคุณโครโนที่มีเหลือการ์ดบนมือ เห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรไม่ได้ อ๋อ
นายนี่ยอดเลยนะ ทโย นายแข็งแกร่งขึ้นแล้วจริงๆ
เพื่อเอาชนะคุณโครโน ผมทนการฝึกทุกรูปแบบได้หมด คุณคงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของผมหรอก ก็คุณได้แข็งแกร่งมาตั้งแต่แรกแล้ว
เกมการ์ดแวนการ์ดเนี่ย ถ้าชนะมันก็น่าดีใจ แน่นอนว่า ถ้าแพ้ก็คงจะเจ็บใจ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นหรอก ตั้งแต่ที่รู้จักแวนการ์ด ฉันได้เจอเรื่องมากมาย มีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน มีคนที่ต้องไปพึ่งพาเขา แต่ว่าตอนนี้พวกเรา ก็อยู่ด้วยกันที่นี่ ใช่แล้ว แวนการ์ดได้ทำให้ฉันได้พบกับทุกๆคน
โครโน
ได้หัวเราะได้ร้องไห้ไปกับทุกคน นี่แหละที่มันสนุก นี่คือความเร่าร้อนของแวนการ์ด นี่แหละคือ แวนการ์ดของฉัน Generation Zone Release จงเปล่งประกายณบัดนี้ทั้งอนาคตและความเป็นไปได้ Stride Generation โครโนดราก้อน Next Test
อ๋อ
ระบบทั้งหมดน่าจะหยุดทำงานไปแล้วแต่ว่าจู่ๆระบบก็กลับมา ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่อสุคาวะไทโย เริ่มสู้กับชินโดโครโนนะครับ
ชินโดโครโน ผู้ใช้ deck เกียร์โครนิเคิลสินะ
Stride skill ส่งยาโก้ไปอีกฟากของกาลเวลา โจมตียาโก้ลุยเลยเกียร์วูฟ
ไม่ป้องกัน
ไทโย ครั้งแรกที่ได้สู้กับนาย ฉันสนุกมากๆเลยนะ
ฮะ
นี่ ทำไมถึงได้เริ่มเล่นแวนการ์ด แล้วแค่อยากแข็งแกร่งขึ้นเหรอ จริงๆแล้วนายเน่ะ
เปล่านะ โธ่ ใจเย็น ใจเย็นเอาไว้ เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ
อืม
ตัดผ่านมิติและกาลเวลาส่งไปยังอีกฟากของโชคชะตา คลื่นทะลวงผ่ามิติ
ฮะ unit ของคนคนนั้นเอง ก็เป็นเกียร์โครนิเคิลนี่นะ
ป้องกัน
Triple Drive โคลอสซัส ได้ critical เพิ่มหนึ่ง
ป้องกันได้ก็จะชนะ ใจเย็นๆเข้าไว้
skill ของโครโนดราก้อน Next Stage ทำงาน โครโนเจ็ตดราก้อน กลายเป็น vanguard อีกครั้ง
ไม่นะ
ด้วย skill ของโครโนเจ็ตดราก้อนไทโย call unit เกรดหนึ่งลงมาป้องกันไม่ได้
หมดสิทธิ์ใช้ Perfect Guard สินะ
ไม่เอานะ เราไม่อยากกลับไปอ่อนแอเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็เพราะ ความอ่อนแอก็คือบาป
ใช่ที่ไหนเล่า ความอ่อนแอไม่ใช่บาปหรอก ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบสักหน่อย นายก็ยังสู้ได้อีกนี่นะ ทั้งนายและฉัน จะเลือกอนาคตแบบไหนก็ได้ ก้าวข้ามกาลเวลาแล้วไขว่คว้าอนาคต โครโนเจ็ตดราก้อนโจมตี นี่ก็คือโลกที่ฉันเลือกไงล่ะ โอ้
และและ ผู้ชนะ นักสู้ชินโดโครโน
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรกันเนี่ย
นี่มันยังไงกันครับเนี่ย ทีมดีไมส์แห่งสาขาแซงทัวรี่ของเราแพ้รวดทั้งสามคนเลยครับ
เยี่ยมสำเร็จแล้วชัยโย
สำเร็จแล้วนะทีมทรายทรี
โครโนชนะแล้ว
แต่ว่า ไทโยคุงเขา
ทั้งทั้งที่ วันนี้ เราจะแพ้ไม่ได้แท้ๆ อ๋อ อ๋อ ไปดีกว่าดีกว่าไป อ๋อ อ๋อ
ไทโย
ชินโดโครโน
อ๋อ
มาสู้กับฉันซะ
อะไรอะไร
เพื่อความปรารถนาของฉัน
ฮะกำลังต้องการเลย ถึงนายไม่ท้าทางนี้ก็กะจะไปท้าอยู่แล้ว
คุณโครโนพูดเรื่องอะไรนะครับ คุณไม่มีทางชนะหัวหน้าสาขาคันซากิได้หรอกครับ
ไทโย นายคอยดูพวกเราเอาไว้ให้ดีล่ะ
คุณโครโน
ฉันจะพิสูจน์ให้เห็น ว่าแวนการ์ดของสาขาแซงทูรี่มันเป็นสิ่งผิดพลาด เฮ้ย
สุดยอดเลยโครโน
เอาชนะไทโยคุงได้แล้วนะแต่วิธีชนะก็ยังงดงามมากด้วย
แต่ว่าไปทำให้ไทโยตาสว่างได้หรือเปล่านะ
ฉันว่านายได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะ ที่เหลืออยู่ที่ไทโยคุงแล้วอ่ะ
งั้นเหรอ นั่นน่ะสินะ มีแต่ต้องเชื่อใจหมอนั่นสินะ
เอาละ ได้เวลาไปดวลกับคันซากิแล้วไปลุยเลยชินโดโครโน
พยายามในส่วนของพวกเราด้วยนะ
อ่าให้ฉันจัดการเอง